นายถวิล ศรีสุวรรณ กำนันตำบลเปือย อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ กำลังชี้แจงขั้นตอน วิธีการออม สิทธิประโยชน์ภายหลังการเกษียณ ให้แก่สมาชิกในการเข้าร่วมกองทุนการออมแห่งชาติ ที่ศาลาประชาคม หมู่ที่ 1 บ้านเปือย อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อเป็นการวางแผนการออมหลังจากการเกษียณครบ 60 ปี โดยผู้สมัครต้องมีสัญชาติไทย อายุ 15-60 ปี ไม่เป็นผู้ประกันตนตามกฎหมายประกันสังคม เป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 สามารถสมัครได้ ไม่เป็นข้าราชการ ไม่เป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ และมีอาชีพอิสระ สามารถออมได้เริ่มต้นที่ 50 บาท สูงสุดไม่เกิน 13,200 บาทต่อปี กำนันตำบลเปือยกล่าวว่า กองทุนการออมแห่งชาติเป็นนโยบายของรัฐบาล เพื่อส่งเสริมการออมของสมาชิก และเป็นหลักประกันจะได้มีเงินเก็บไว้ใช้จ่าย มีเงินออมในช่วงสูงวัย ไม่เป็นภาระลูกหลาน ซึ่งตนเองในฐานะผู้นำ เมื่อได้รับนโยบายจากนายอำเภอ ก็มีการเชิญผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านมาร่วมประชุมกัน โดยเน้นย้ำให้ผู้ใหญ่บ้านนำข้อมูลการออมแห่งชาติ ไปประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าว เพื่อเป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนทุกหมู่บ้าน
ทางตัวของผมนะครับรับนโยบายก็มีการมาประชุมชุดปฏิบัติการประจำตำบล ของทางตำบลเปือยก็เชิญผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านมาประชุมกัน แล้วก็เน้นย้ำเรื่อง ให้สมาชิกที่จะเข้าร่วมโครงการออมเนี่ย โดยการประชาสัมพันธ์ทางหอกระจายข่าวนะครับถึงขั้นตอนวิธีการต่างๆ แล้วก็มอบหมายให้ผู้ใหญ่บ้านไปดำเนินการ ประชาสัมพันธ์ทุกหมู่บ้านนะครับเพื่อสร้างความเข้าใจในการที่จะเป็น บำนาญของเราในการก่อนเกษียณนะครับในการเกษียณนะครับในการออม เป็นนโยบายของทางรัฐบาลซึ่งเป็นนโยบายที่ดีๆ ส่งเสริมนะครับเพื่อสร้างความเข้าใจเราจะเน้นสร้างความเข้าใจนะครับโดยการประชาสัมพันธ์เป็นประจำ
หลังจากนั้นได้มีการเปิดจุดบริการให้ประชาชนเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกด้วยการนัดหมายกันที่ศาลาประชาคมหมู่บ้านเป็นประจำทุกเดือน พร้อมแต่งตั้งผู้แทนที่จะมารับเงินของสมาชิกไปฝากที่ธนาคารกรุงไทย หรือธนาคารที่เข้าร่วมโครงการเพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางของสมาชิกได้ด้วย หรือถ้าบางคนไม่สะดวกก็สามารถนำเงินไปฝากด้วยตัวเองได้เช่นเดียวกัน ขณะนี้ประชาชนเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า 100 คน นางจวงเจิมเชื้อประทุม สมาชิกกองทุนการออมแห่งชาติบอกว่า โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมาก เพราะว่าสอนให้ประชาชนรู้จักการออม และมีการวางแผนการใช้เงินภายหลังเกษียณได้เป็นอย่างดี ไม่เป็นภาระลูกหลานในอนาคต
อยากจะให้พี่น้องในหมู่บ้านในชุมชนของเราก็ มาออม เหมือนที่เราเคยออมนี่ค่ะเพราะว่าไม่ต้องเดือดร้อนใครเราจะได้พึ่งพาตัวเองได้ออมไว้ก็ไม่เสียหายอะไรนะคะ ก็ เวลาเราไม่เป็นอะไรเราก็ให้ลูกหลานใช้จ่ายในชีวิตประจำวันก็ได้ถ้าเกิดเรา แข็งแรงดีอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ค่ะมันก็ ไม่ต้องเป็นภาระใครก็ดีที่สุดแล้วค่ะ
สำหรับตำบลเปือย อำเภอลืออำนาจ มีจำนวน 13 หมู่บ้าน ซึ่งแต่ละหมู่บ้านมีสมาชิกที่เข้าร่วมกองทุนแห่งชาติแล้วจำนวน 3,033 คน มีเงินจำนวนทั้งสิ้น 897,598 บาท ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารกรุงไทย และธนาคารอาคารสงเคราะห์ ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือสายด่วนเงินออม 02 049 9000 คุณออม รัฐช่วยออม คุณได้บำนาญ วิเลศภูมิผักแว่นถ่ายภาพ อรุณเชิญทอง ทีมข่าว NBT อุบลราชธานี รายงาน